สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2023 เราไปดูผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-23 ของเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เป็นนัดที่ 25 ของฤดูกาล ฟูแล่มเปิดบ้านเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันไป 1-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 อาร์เซนอลมี 54 คะแนน ที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้มี 52 คะแนน ที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 49 คะแนน ที่ 4 ท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 42 คะแนน ที่ 5 นิวคาสเซิลมี 41 คะแนน ที่ 6 ฟูแล่มมี 39 คะแนน ที่ 7 ไบรตันมี 35 คะแนน ที่ 8 ลิเวอร์พูลมี 35 คะแนน ที่ 9 เบรนท์ฟอร์ดมี 35 คะแนน ที่ 10 เชลซีมี 31 คะแนน ที่ 11 แอสตันวิลล่ามี 28 คะแนน ที่ 12 คริสตัลพาเลซมี 26 คะแนน ที่ 13 นอตติงแฮมฟอเรสต์มี 25 คะแนน ที่ 14 เลสเตอร์ซิตี้มี 24 คะแนน ที่ 15 วูล์ฟแฮมป์ตันมี 24 คะแนน ที่ 16 เอเวอร์ตันมี 21 คะแนน ที่ 17 บอร์นมัธมี 21 คะแนน ที่ 18 เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 20 คะแนน ที่ 19 ลีดยูไนเต็ดมี 19 คะแนน และลำดับสุดท้ายเซาท์แฮมป์ตันมี 18 คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 25 ของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ค่ะ พร้อมตารางคะแนน ณ วันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2023 ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ช่อง Smile Channel กับวันสบายๆด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ